ดูบรรยากาศในตอน 18:40 น.ของบ้านใบมันบ้านนานะคะ เป็นเมฆนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ เมื่อวานฝนตกทั้งวัน แล้วก็เมื่อคืนฝนก็ตกนะคะ วันนี้ไม่ได้กรีดยางค่ะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าช่วงนี้พอช่วงเย็นนะคะ ก็จะเริ่มจะมีเมฆมาแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ มีเมฆขึ้นมาเต็มนะคะ คืนนี้ก็คงจะ สงสัยว่าต้องนอนสนิทนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จะลุกไปกรีดยางค่ะ เพราะว่า เมฆเต็มท้องฟ้านะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะบรรยากาศที่บ้านของใบมันบ้านนานะคะ จะเต็มไปด้วย ต้นไม้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นต้นกล้วยที่ใบมันเคยลงคลิปให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวจะพาไปดูกล้วยนะคะว่า เครือดกมากค่ะ วันก่อนใบมันก็ตัดไปส่งนะคะ ตัดไปให้แม่ค้าเขาก็รับไป หวีละ20 บาทค่ะ นี่ไงคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างจะมืดแล้วนะคะ อาจจะมองไม่ชัดนะคะ นี่ก็เป็นเครือกล้วยที่ใบมันปลูกเอาไว้นะคะเพื่อนๆ ก็จะให้เพื่อนๆดูว่าใบมันก็เอาไว้แค่3ต้นนะคะ นี่ไงคะ3ต้นเองค่ะ พอใบมันโค่นต้นใหญ่ต้นที่ออกเครือก็จะมีเครือรองรับ ก็จะมีต้นรองรับอยู่อีก2ต้นนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านๆนะคะ วิธีการปลูกกล้วยของใบมันค่ะ ใบมันไม่ได้ตัดใบออกนะคะ ก็ทำให้ลูกไม่สวยค่ะ ถ้าเผื่อว่ากล้วยเราออกเครือพอเรา ตัดปลีออกแล้วนะคะ ใบมันก็จะตัดใบออกนะคะ เพื่อที่จะให้ลำต้นเอาอาหารมาเลี้ยงผลกล้วยของเรานะคะ จะทำให้กล้วย ลูกดกลูกโตนะคะ นี่ก็เป็นวิธีของใบมันบ้านนานะคะ ใบมันก็จะเอาประสบการณ์มานะคะ ไม่ได้เรียนรู้มาค่ะ ใบมันก็เป็นคนบ้านๆนะคะ ไม่ได้มีวิชาอะไรค่ะ ก็เป็นเพียงประสบการณ์และก็เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ ดูกันนะคะ นี่ก็เป็นต้นที่ เครือที่2ของใบมันนะคะ ใบมันปลูกเอาไว้3กอ3ต้นค่ะ ก็เห็นว่าเขาสวยดีนะคะ กล้วยที่ใบมันปลูกเอาไว้นี่ก็สวยงามมากนะคะ ระยะที่ปลูกก็1ปีนะคะ1ปีเต็มๆค่ะ เพราะว่าใบมันเอาหน่อต้นเล็กๆมานะคะ เอามาปลูก แต่ถ้าเราเอาหน่อที่โตหน่อที่ใหญ่มานะคะ ก็คงจะไม่ถึง1ปีนะคะ เพราะว่าการที่ปลูกก็จะปลูกด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ เพราะว่าใบมันก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ ใบมันก็จะให้กล้วยเขาไปหาอาหารกินเองนะคะ เขาก็จะชอนชัยไปหาอาหารบริเวณลำต้นนะคะ ใบมันปลูก ไว้เป็นระยะห่างมากค่ะ นั่นเลยค่ะ หน่อแต่ละหน่อนะคะ จะออกห่างจากต้นเดิมมากนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ใบมันถมดินนะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นเชิงเป็น คล้ายๆกับลำคลองนะคะ ใบมันก็เอาดินมาถมค่ะ และทีนี้ เขาก็ได้ดินที่เป็นหินพุกนะคะ ที่เอามาจากภูเขานั่นแหละค่ะ ใบมันก็เอามาถม ดินหินพุกที่เอามาจากภูเขาจะเหมาะกับการปลูกพืชมากนะคะ ไม่ว่าเราจะปลูกพืชชนิดใดลงไป เขาก็จะชอบนะคะ ดินชนิดนี้ต้นไม้จะชอบมากค่ะ ก็ฝากสาระดีๆเอาไว้ให้กับเพื่อนๆ ได้คอยเอาไปเรียนรู้เอาไปทำเป็นแบบอย่างนะคะ เพราะว่าใบมันก็ทำมาแล้วรู้สึกว่าได้ผลพอสมควรนะคะ ก็เลยเอามาแชร์คลิป ให้เพื่อนๆได้ไปดูกันบ้างค่ะ ได้เอาไปเรียนรู้แล้วก็เอาไปทำตามกันบ้างนะคะ